ยายเลี่ยนนะ
ค่ะ
ปิดตาค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อย่าก้าวยาวหลาย
ขายาวไปนิดนึงจ้ะยายเลี่ยน
ปาดคือบ่ถอยขึ้นมานี่ วิ่งหน่อ ขากว้างขายาว
มาค่ะ
ก้าวบักใหญ่
เตรียมตัว ได้ค่ะ
ได้ได้ได้จ้าบ่เหยียบ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อุ้ยได้
ได้ไหมข้างหลังได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ได้ โอ้ยเหยียบแล้ว
โอ้ย
ยายเลี่ยนอย่าก้าวยาวนะ
ค่ะ
เตรียมตัว
ได้ค่ะ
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 โอ้
ได้ค่ะ นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวไม่เป็นไรเอามึงตายไปเลย
ได้บ่จ้า
ได้อยู่
ดี
เออ
เอามานี่ไปใส่
โอ้ ยจะมึงกันเนี่ย
เรื่องที่สามที่ว่าจะไปใส่ ไปแปะค่ะ
โอ้ย
มาค่ะ เตรียมตัวมา ได้ค่ะ เหยียบไหม
ไม่ค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่เหยียบ
ได้ไหมคะ
ได้อยู่
ได้ค่ะ
เหยียบจ้า
ค่ะ
โอ้ยการระยะก้าวบ่ถึกเว้ยหันการระยะก้าวถึกพอดีเลย
ปิดตาดีๆจ้ะโอเค
ดึง เต็มเต็มตะลำเต็มเต็มครับ ไป
ได้ค่ะ
หนึ่ง สวย สวย
ขึ้นไปอีกเท่านึงแม่นบ่ค่ะ
เอากระนับเอาตัวเนาะ
โอ้ยขายาวเนาะแม่เอ้ย
โอ้ยบ้านเขาบ่ก้าวใหญ่เจ้าของก้าวใหญ่ก็บ้านเพิ่นไป
มาทีนี้อย่าก้าวใหญ่นะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เหยียบค่ะ
โอ้ยเอาเหยียบบางนี้บ่นี่ตรับตรับ
มา
ถอยออกมาลูกต้องเล่นจะเหยียบ
เตรียมตัว ทำดีๆเลยค่ะหน้าน่ะ เอาไปโอเค มาค่ะ
โอ้ยเหยียบแต่บาทแรก
อย่าเลี่ยนถอดรองเท้าดีกว่า
จ้า
ใส่เกือบกับว่าค่ะ
เตรียมตัว ยายแปรเอาแม่แต่ขึ้นนิดนึง
เอา รับ
ปิดแบบไหนเหรอเนี่ย
คอยปิดแล้วคอยรับตาคอยยังไม่รู้ คอยปิดแล้วคอยรับตาคอยเลยบ่หูว่าตาคอยอยู่ไสเอ้า
<laughs>
โอ้ยมาแต่ละคน
โอ้ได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 ้
ไปต่อไปต่อ
โอ้ได้ได้ได้
ได้ค่ะ
โอ้ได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 ้บ่เหยียบ
ได้ค่ะ
ไปเลยค่ะต่อค่ะ โอ้ยได้เหยียบ
ค่ะมันกิน
โอ้ยมันกินนั่นนี่ คอยปิดแล้วคอยรับตาคอยจังซี่แล้ว
ปวดเยี่ยวต้องไปยายแปร ยายเลี่ยนโอเคค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
สวย สวย สวยขยี้ใจสวย สวย
เดี๋ยวเด้อจะฟ้าว่า
เอา
หามันบ่สวยบัดไว้
สวยแล้วสวยแล้ว
ข้างนี้มันบ่ค่ะ
เอาเจ้าสิมาถามเพิ่นหยังยับ เจ้าต้องนับเอาแต่พี่ไปจะถามเพิ่นเพิ่นมาบอกเขาดอกกรรมการน่ะนะ
เออ
วิชาตาทิพย์นะคะ
โอ้ย
เจ้าของต้องไปเรียนมา
เราจำเอานะยายเลี่ยน
จ้า
จ้า
มีสองนั่นสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ได้ค่ะ
สอง
ได้ค่ะ
สาม
ได้ไหมคะข้างหลัง
ได้จ้าได้จ้า กี่ได้ค่ะ ไม่ได้อยู่
ได้ค่ะ
เออ ได้ได้ โอ้ยได้
หนึ่งสองมานี่ มานี่เราต้องขึ้นอีกอันนึงค่อยสิไปอันนึง
ได้ค่ะได้ได้
ไปอีกอันนึงแล้ว
ได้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 
ไปอีกอันนึง
ได้โอ้ยได้อยู่
ไปไหน
ท้ายอันสุดท้าย
ฮะ
อันสุดท้ายออกมาจาก
ได้แล้ว เฮ้ยเธอผ่านแล้ว แล้วฉันผ่านแล้ว
ตาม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 
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ตามตาม
ผ่านมา
ตึงตึง
ไปเธอสองครั้งเลยเธอชนะซะแล้วอ่ะ
ข่อยพอไหวเดี๋ยวได้กับนี่ไป
ไป
มาเลยจ้า
เอ้ยไปไปแล้วไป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 พันมาพันมาพันมาวันนี้ไม่หมานเลยนะลูกขอพันหน่อย500จาน
50 บาท 50 บาท
โอ้จิงโตมันไม่ละจิงโต จิงโตจิงโต
มา
มาโอ้ย
เอ้ย500 บาทมันอีหลีมันแท้แท้
จิง ค่ะ ค่ะ
เรามาลุ้นกันเลยจ้า
ไปมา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 ตาลาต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 ามาพันมาพันหน่อยจอดพันหน่อยนะจอด
อันนี้เราดูตรงๆนะคะ เมื่อกี้เราดูทางเฉียง
โอ้
จะเป็นลมเหรอคะคุณ
จะเป็นลมอีกนิดเดียวเองค่ะ
จะได้นะเธอนะ